หลักพื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายลักษณะพยาน Present ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พิสิทธิจินดา
สิบตำรวจตรี พิเชษฐ์ เผือกงามรหัส หก เจ็ด ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สิบตำรวจตรี ปริวัตินานอนรหัส หก เจ็ด ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สิบตำรวจตรี Thanat Sonchai รหัส หก เจ็ด ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สิบตำรวจตรี วัฒธิกร เอี่ยมสะอาดรหัส หก เจ็ด ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สิบตำรวจตรี มงคล สุริยะแสงรหัส หก เจ็ด ห้า สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง โจทก์นายดำกู้ยืมเงินจากนายแดง ห้าแสน บาท เมื่อถึงกำหนดชำระหนี้นายแดงทวงถามให้ชำระหนี้นายดำอ้างว่าเงินดังกล่าวคืนให้แก่นายแดงหมดแล้วคำถามที่หนึ่งนักศึกษาเห็นว่าฝ่ายผู้กู้ก็คือนายแดงควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาใช้เพื่อดำเนินคดีแพ่งกับนายดำผู้กู้คำถามที่สองนักศึกษาเห็นว่าพยานหลักฐานที่จำเป็นนายดำผู้กู้ควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาต่อสู้คดีแพ่งกับนายแดงผู้ให้กู้ตามข้อดังกล่าว พยานหลักฐานของนายแดงผู้ให้กู้เพื่อดำเนินคดีแพ่งกับนายดำผู้กู้นายแดงในฐานะโจทก์ผู้ให้กู้มีหน้าที่นำสืบให้ศาลเห็นว่ามีการกู้ยืมเงินเกิดขึ้นและหนี้ยังคงค้างชำระอยู่โดยจะต้องมีพยานหลักฐานที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง หลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือตามปพพมาตรา หกร้อยห้าสิบสาม วรรคหนึ่งกำหนดว่าการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทขึ้นไปในกรณีนี้คือ ห้าแสน บาทถ้ามิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญจะฟ้องร้องให้บังคับคดีไม่ได้ดังนั้นพยานหลักฐานที่นายแดงต้องมีคือสัญญากู้ยืมเงินหรือหลักฐานเป็นหนังสืออื่นๆที่ระบุจำนวนเงินกู้ ห้าแสน บาทและมีลายมือชื่อของนายดำหมายเหตุหลักฐานเป็นหนังสือนี้อาจเป็นเอกสารทั่วไปใบรับเงินกู้จดหมายหรือแม้แต่ข้อความการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์เช่น ไลน์ Facebook ที่มีข้อความแสดงการกู้ยืมและลายมือชื่อต่อวิธีการยืนยันตัวตนของผู้กู้หลักฐานการส่งมอบเงินถึงแม้กฎหมายจะไม่บังคับโดยตรงแต่นายแดงควรมีหลักฐานที่แสดงว่าได้ส่งมอบเงิน ห้าแสน บาทให้นายดำจริงเช่นหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีนายดำใบรับเงินที่นายดำเซ็นรับในกรณีรับเป็นเงินสดพยานบุคคลที่เห็นการส่งมอบเงิน สอง หลักฐานการทวงถามนายแดงควรมีหลักฐานที่แสดงว่าได้มีการทวงถามให้นายดำชำระหนี้เมื่อถึงกำหนดชำระแล้วอันเป็นการแสดงว่านายดำผิดนัดชำระหนี้เช่นหนังสือบอกกล่าวทวงถามหลักฐานการสื่อสารข้อความต่อบันทึกการโทรที่มีการทวงถามหนี้พยานบุคคลที่รู้เห็นการทวงถาม โจทก์นายชมลักขโมยไก่ในเล้าของนายชิดไปจำนวนสองตัวคำถามที่หนึ่งนักศึกษาเห็นว่าพยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชิดเจ้าของไก่ควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาใช้ดำเนินคดีอาญาต่อนายชมเพื่อรับโทษทางอาญาคำถามที่สองนักศึกษาเห็นว่าหากนายชมปฏิเสธว่าไม่ได้ลักขโมยไก่ในเล้าของนายชิดเจ้าของไก่พยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชมควรมีอะไรบ้างที่จะนำมาเพื่อต่อสู้คดีอาญากับนายชิด คำถามที่ หนึ่ง พยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชิด เจ้าของไก่ นายชิดในฐานะผู้เสียหาย มีหน้าที่นำสืบเพื่อให้ศาลเชื่อว่า นายชมได้กระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ไก่ไปโดยทุจริต พยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือหลักฐานที่สามารถเชื่อมโยงการกระทำความผิดกับตัวนายชมได้ ดังนี้ หนึ่ง พยานวัตถุและพยานเอกสารไก่ของกลางหนึ่งตัว หากสามารถติดตามคืนได้ ซึ่งเป็นวัตถุแห่งการกระทำความผิด สอง ภาพถ่ายต่อวิดีโอ แสดงลักษณะของไก่ที่ถูกลักไป เล้าไก่ก่อนและหลังเกิดเหตุ หรือร่องรอยการงัดแงะที่เล้าไก่ สาม รายงานการสืบสวนต่อสอบสวน และบันทึกการแจ้งความ บันทึกประจำวัน ซึ่งเป็นเอกสารราชการที่แสดงให้เห็นว่า มีการแจ้งเหตุและเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการแล้ว สี่ เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ถ้ามี เช่น ใบเสร็จรับซื้อไก่ หรือภาพถ่ายต่อหลักฐานที่ยืนยันว่าไก่เป็นของนายชิดจริง สอง พยานบุคคล หนึ่ง ประจักษ์พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ ขณะที่นายชมกำลังลักไก่ หรือกำลังนำไก่ออกจากเล้าของนายชิด สอง พยานแวดล้อม บุคคลที่เห็นนายชมอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเล้าไก่นายชิดในเวลาเกิดเหตุ หรือเห็นนายชมนำไก่สองตัวไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ซึ่งเป็นการสนับสนุนข้อเท็จจริงของโจทก์ สาม พนักงานเจ้าหน้าที่ ตำรวจหรือผู้ที่ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ เพื่อยืนยันสภาพความเสียหายของเล้าไก่ และขั้นตอนการดำเนินคดี สาม พยานหลักฐานทางเทคนิคต่อหลักฐานเชื่อมโยง หนึ่ง หลักฐานการครอบครอง หลักฐานที่แสดงว่าพบไก่ของกลางที่ถูกลักไปอยู่ในความครอบครองของนายชม หรือที่บ้านของนายชมหลังเกิดเหตุ สอง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ หากมีการเก็บรวบรวมได้ เช่น ลายนิ้วมือของนายชมในบริเวณเล้าไก่ หรือรอยเท้าที่พบในที่เกิดเหตุและตรงกับนายชม สาม คำรับสารภาพ หากนายชมให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวน หรือในชั้นศาล ถือเป็นพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากที่สุด คำถามที่สอง พยานหลักฐานที่จำเป็นสำหรับฝ่ายนายชม เพื่อต่อสู้คดีอาญา เมื่อนายชมปฏิเสธว่าไม่ได้ลักไก่พยานหลักฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับนายชมคือการพิสูจน์ว่าตนเองไม่มีโอกาสที่จะกระทำความผิด หรือหลักฐานของฝ่ายนายชิดไม่น่าเชื่อถือ หนึ่ง พยานหลักฐานที่แสดงที่อยู่ขณะเกิดเหตุ นี่เป็นกลยุทธ์การต่อสู้คดีที่สำคัญที่สุด หนึ่ง พยานบุคคล พยานซัดทอด บุคคลที่ยืนยันได้ว่านายชมอยู่กับพวกเขา ณ สถานที่อื่นที่ห่างไกลจากเล้าไก่นายชิด ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุลักทรัพย์ เช่น อยู่ที่ทำงาน ร้านอาหารบ้านเพื่อน หรือกำลังเดินทางไปที่อื่น สอง หลักฐานทางเทคนิค เอกสารที่สนับสนุนคำกล่าวอ้างเรื่องที่อยู่ เช่น บันทึกการทำงาน หรือหลักฐานการเข้าออกสถานที่ทำงาน ภาพจากกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในสถานที่ที่อ้างว่าอยู่ บันทึกการใช้บัตรเครดิตเดบิต หรือตั๋วโดยสารในสถานที่อื่น ข้อมูลการใช้โทรศัพท์ ที่ระบุว่าสัญญาณโทรศัพท์ของนายชมจับอยู่ที่เสาสัญญาณในพื้นที่อื่น สอง หลักฐานเพื่อหักล้าง และสร้างข้อสงสัยในพยานหลักฐานของโจทก์ หนึ่ง พยานบุคคลหักล้าง พยานที่ให้การว่า เห็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่นายชม เข้าไปในเล้าไก่นายชิดในช่วงเวลาเกิดเหตุ สอง การพิสูจน์ความไม่เป็นไทย หากไก่ของกลางถูกนำมาแสดง นายชมต้องมีหลักฐานว่าไก่นั้นเป็นของตนเองที่ได้มาโดยสุจริต เช่น ใบเสร็จการซื้อขาย พยานที่เห็นนายชมเลี้ยงไก่ตัวนั้นอยู่ก่อนแล้ว สาม การพิสูจน์ข้อบกพร่องของหลักฐาน นำสืบเพื่อชี้ให้เห็นว่า พยานบุคคลของนายชิดมีอคติ หรือให้การขัดแย้งกันเอง หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เช่น ลายนิ้วมือ รอยเท้า มีการเก็บที่ไม่ถูกต้องตามกระบวนการ Chain of Custody หรือไม่ตรงกับนายชมจริง สาม พยานในด้านความประพฤติ หนึ่ง พยานบุคคลที่ให้การยืนยันถึงความสุจริต และความน่าเชื่อถือของนายชม เพื่อให้ศาลใช้ประกอบดุลพินิจในการพิจารณาพยานหลักฐานโดยรวม